วันนี้เนี่ยผมก็พาคุณฟิล์มนะครับ มาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกคดีพยายามกรรโชก ทรัพย์นะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบ ทางข้อกฎหมายแล้วนะครับ มันไม่เข้านะครับ ไม่เข้าความผิดฐานพยายามกรรโชกทรัพย์นะครับ
แล้วมันอาจารย์คิดว่ามันจะเข้าข่ายความผิดข้อหา
มันไม่เข้าข่ายความผิดนะครับ ผมดูแล้วนะครับ
พยายามฉ้อโกงเข้าไหมฮะ
มันยังดูว่าออกไม่ออกแล้วเป็นความผิดตรงไหนยังไงอะไรต่างๆนะครับ เพราะตอนนี้วันนี้เรามาทราบข้อกล่าวหาสองเรื่อง
ครับ
เรื่องแรกพยายามกรรโชกทรัพย์ เรื่องที่สองหมิ่นประมาท ของคุณ หนุ่มครับ ผมก็ดูข้อความแล้วก็ไม่เห็นข้อความตรงไหนที่ คุณฟิล์มไปใส่ความคุณหนุ่ม ว่าคุณหนุ่มเป็นคนไม่ดีทำให้สังคมดูหมิ่นเกลียดชังคุณหนุ่มนะครับ เพราะว่าองค์ประกอบมันทั้งสองคดีเนี่ยไม่เข้าครับ
อีกข้อหาหนึ่งที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ก็คือการพยายามฉ้อโกงอาจารย์มองว่าข้อหานี้เข้าไหมฮะหรือว่า
พยายามฉ้อโกงบอกว่าก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์นะครับ คือฉ้อโกงเนี่ยมันต้องหลอกลวงแสดงข้อความเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริง ซึ่งควรบอกให้แจ้ง แล้วได้ไปซึ่งทรัพย์สินโดยเจตนาทุจริตนะครับ ต้องดูว่า ในการดำเนินการในการพูดคุยทาง คลิปเสียงนะครับ ที่พวกเราได้รู้กันหมดแล้วเนี่ย มันมีเจตนาทุจริตตรงไหน ทุจริตก็คือการแสวงหาผลประโยชน์ที่มีคนได้โดยชอบด้วยกฎหมายเพื่อตนเองหรือผู้อื่น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูแล้วก็ไม่มีเจตนาทุจริตครับ
แต่ทางพนักงานสอบสวนบอกว่าที่ตั้งข้อหาพยายามกรรโชกทรัพย์เนื่องจากว่ามีถ้อยคำบางถ้อยคำมีลักษณะของการข่มขู่ให้จ่ายเงิน 20 ล้าน
มันถ้อยคำไม่เพียงพอครับ คือคดีกรรโชกทรัพย์เนี่ยมันต้องข่มขู่นะครับ ข่มขู่ให้เขายอม นะครับ โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย องค์ประกอบมันก็ไม่เข้าแล้ว นะครับ จะไปตีความคำนู้นคำนู้นว่าคุณลักษณะคำพูดนี้มีการข่มขู่อะไรต่างมันไม่ใช่นะครับ แล้วก็ต้องดูด้วยนะครับ การพูดคุยกันทางโทรศัพท์ของคุณฟิล์มวันนั้นเนี่ยคุณฟิล์มก็จะเดินทางไปประเทศจีนเขาอยู่สนามบิน มันก็ได้ไปตั้งหลักอะไรเขาก็พูดกันไปแบบ คือนึกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวพูดทางโทรศัพท์กันเป็นคนส่วนตัวนะครับ อาจจะบางคำบางถ้อยคำอาจจะเลยเถิดล้ำเส้นไปบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขนาดเป็นความผิดครับ นะครับ เลยเถิดล้ำเส้นอาจจะแสดงความ สนิทสนมกับคุณหนุ่มมากเกินไปหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่าทั้งหมดเนี่ยก็ไม่เข้าเกณฑ์ที่เป็นความผิดตามกฎหมายครับ
การพูดถึงเงิน 20 ล้านนี่มันเป็นลักษณะการเลยเถิดด้วยไหมคะ
ไม่เกิน20 ล้านเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่า คุณฟิล์มเนี่ยเขารับการติดต่อมาจากคุณ กิตอนงค์ คุณกิตอนงค์เนี่ยเขาจะดำเนินการกันยังไงเนี่ยคุณฟิล์มก็ไม่รู้หรอก แต่เขาบอกว่างบประมาณใน PR ครั้งนี้เนี่ยที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กรต่างๆ หรือแก้ภาพพจน์ต่างๆเนี่ยทั้งหมดเบ็ดเสร็จเนี่ยมัน20 ล้าน นะครับคุณหนุ่มก็พูดไอ้พี่คุณหนุ่ม คุณฟิล์มก็พูดไปตามข้อมูลที่ได้จากคุณกิตติณรงค์เพียงแต่ว่าคำพูดดีลาอาจจะเหมือนกับว่าคุณหนุ่มเนี่ยไอ้คุณฟิล์มเนี่ยเป็นคนเสนอ นะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยงบตัวนี้มันมีมาก่อนอยู่แล้ว ก่อนที่คุณฟิล์มจะรับโทรศัพท์ ในค่ำคืนของวันที่9นะครับ
มันโดนแจ้งในข้อหานี้มีแนวในการที่จะต่อสู้ยังไงบ้าง
ถ้าแนวต่อสู้ตามข้อเท็จจริงเลยครับ
ครับ
ตามข้อเท็จจริงเลยครับ ตามข้อเท็จจริงที่คุณฟิล์มเคยให้ สัมภาษณ์มาก่อนแล้วครับครบถ้วนกระบวนความแล้วครับแล้วก็ ถ้ามีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรต่างจะชี้แจงจะเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายก็สามารถที่จะ ตอบคำถามได้ทุกคำถามครับ
แต่ในแนวของอาจารย์มองแล้วไม่เข้าข่ายข้อหาอะไรเลย
ไม่เข้านะครับผมอยากให้ตั้งข้อสังเกตนิดนึงครับว่าวันที่คุณฟิล์มเขาคุยกับคุยทางโทรศัพท์นะครับตามคลิปเสียงเนี่ย มันมีคำถามมันมีคำพูดถึงว่าเอ๊ะพี่เนี่ยจะต้องตัดสินใจภายในวันไหนยังไงอะไรต่างก็แปลว่า คนที่กำลังพูดคุยเนี่ยเขามีโอกาสที่จะตัดสินใจมีโอกาสคิดว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันจริงเท็จ ประการใดหรือมันมีความเป็นไปได้ขนาดไหน ในงบประมาณแบบนี้เนี่ยมันคุ้มค่าที่เขาจะลงทุนกันหรือเปล่าเขาจะทำกันหรือเปล่าแล้วก็มีเวลาที่ไปคิดค้นที่ไปคิดแล้วก็ไปปรึกษาคนอื่นได้ด้วยเพราะคุณปีบอกว่าโอ้พี่ ก็ตอบวันศุกร์ก็ได้ครับผมไม่ได้รีบเร่ง นะครับไม่ได้ไปคุกคามข่มขู่ให้เขายอม นะครับที่จะมอบทรัพย์โดยขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือว่าใช้กำลังประทุษร้ายแล้วก็ไม่ได้แสดงข้อความเป็นเท็จปกปิดข้อความจริงเพื่อให้ได้ทรัพย์สิน ของเขาไปโดยทุจริตนะครับ
มองว่าทางพนักงานสอบสวนเขาตั้งข้อกล่าวหาที่มัน รุนแรงเกินไปไหม
พนักงานสอบสวนเขาบอกว่าเขาตั้งข้อหากันตามเขาตามรูปเรื่องที่เขาเข้าใจนะครับเป็นดุลพินิจอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าเขานะครับเป็นดุลพินิจแต่เวลาที่เขารับแจ้งความจากผู้เสียหายบอกว่าเนี่ยเป็นการพยายามกรรโชกทรัพย์ครับเขาก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นเสียก่อนอย่างน้อยสุดก็มีคลิปเสียงที่พี่น้องประชาชนได้ฟังกันทุกคนแล้ว ก็วิเคราะห์เบื้องต้นเสียก่อนว่า มันเข้ากรรโชกไหม ถ้ามันไม่เข้ากรรโชกก็ไม่ต้องออกหมายเรียกหรอกครับว่าพยายามกรรโชก นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับพนักงานสอบสวนเองก็ไปขอศาลออกหมายจับในคดีพยายามกรรโชก ศาลก็มองดูแล้ว พิจารณาดูแล้วมันก็ไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะเป็นองค์ประกอบความผิดฐานกรรโชก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศาลเขาก็ไม่ออกหมายจับให้ ถึงได้ออกหมายเรียกวันนี้แล้วศาลที่กลับมาออกหมายเรียกจะออกหมายเรียกพยายามฉ้อโกงตามที่ตัวเองคิด ก็ไม่ออกก็ไม่ออกพยายามกรรโชกอีกมันอะไรกัน
มีข้อมูลว่าทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีในสำนวนไม่ได้มีแค่คลิปเสียงยังมีการให้การจากพยานอื่นๆด้วยกังวลไหมครับว่าคำให้การ
ก็ไม่กังวลครับก็ขอให้บอกมาก่อนครับว่าคำให้การของพยานปากอื่นๆที่ให้การมาเนี่ยมันเกี่ยวพันกับคุณฟิล์มอย่างไร นะเกี่ยวพันกับคุณฟิล์มอย่างไรเป็นข้อเท็จจริงตรงไหน นะครับเดี๋ยวเข้าไปเนี่ยขึ้นไปเนี่ยครับถ้าพนักงานสอบสวนบอกว่านี่นะมีข้อเท็จจริงอย่างนี้คุณจะปฏิเสธว่ายังไงเดี๋ยวไปว่าอีกทีนะครับ
เท่ากับว่ามาในวันนี้เนี่ยเรามั่นใจว่าไม่ผิดแน่นอน
ผมว่าให้ศาลชี้ขาดดีไหมเบื้องต้นเนี่ย เบื้องต้นผมคิดว่าองค์ประกอบไม่ครบนะครับแล้วก็เจตนาทุจริตของคุณฟิล์มไม่มี นะครับแล้วก็เรื่องหมิ่นประมาทเองก็ไม่มีเจตนาจะใส่ความคุณหนุ่มเพราะเขาก็คุ้นเคยอยู่แล้ว นะครับกับคุณหนุ่มคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับ
แต่ว่าคุณฟิล์มได้ขอโทษบอกว่ามีการเอาชื่อพี่หนุ่มไปแอบอ้างจริงๆ
ก็ขอโทษนะครับก็บางทีพูดแล้วมันเลยเถิดล้ำเส้นไปนะครับเลยเถิดล้ำเส้นไปก็ขอโทษขอโพยกัน นะครับจริงๆเนี่ยถ้าผมเป็นพี่หนุ่มนะผมก็โอเคก็ให้อภัยน้องได้เลย ผมเป็นพี่หนุ่มนะครับผมก็ให้อภัยน้องได้ นะครับ
หมายเรียกทั้ง5 วันทำไมถึงมาวันนี้
อะไรฮะ
หมายเรียกออกทั้ง5-6 วันทำไมถึงมาวันสุดท้าย
เขานัดวันนี้ครับ
เขานัดวันนี้
ใช่ครับ
แต่ว่าในสื่อไป
คือ
ให้ข้อมูลผิด
ที่แรกผมก็จะมาก่อนวันนี้แหละครับผมว่าเกรงสื่อจะออกข่าวไปว่าผมแอบดอดมาพบพนักงานสอบสวนผมก็มาพยายามให้ตรงกับหมายนะครับเพียงแต่เลื่อนเวลานิดนึงเพื่อให้สื่อพอมากกว่านี้ เพราะน่า10 โมงก็มาเอาสัก11 โมงก็แล้วกัน
พี่ฟิล์มวันนี้ความมั่นใจพกมาเต็มร้อยไหมคะ
เต็มร้อยครับก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับก็เหมือนเดิมครับเหมือนกับที่พูดตั้งแต่วันแรกครับจนถึงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมยืนยันคำเดิม
พี่ฟิล์ม
เราไม่มีความกังวลอะไรใช่ไหม
ไม่มีเลยครับผมก็ใช้ชีวิตปกติ ในทุกๆวันนะครับ
หลังจากนั้นได้มีการติดต่อพี่หนุ่มเป็นการส่วนตัวไหม
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยใช่
วันนี้เตรียมหลักฐานอะไรมาบ้างคะ
ก็เยอะพอสมควร <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวรีบไปหาเจ้าที่ก่อนขอบคุณมากครับ เดี๋ยวลงมาเจอกัน
เดี๋ยวลงมาเจอกันนะครับได้ครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้สักประมาณ สวัสดีครับ เจอท่านวันชัย
ฟิล์ม รัฐภูมินะคะพร้อมด้วยทนายประมาณนะคะก็ได้เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนสน.กองปราบปรามนะคะใน คดีเรื่องเงิน 20 ล้านบาทที่มีการกล่าวอ้างชื่อคุณหนุ่มกรรชัยแล้วก็มีการเรียกรับทรัพย์จากเหล่าบอสดิไอคอนนะคะคุณผู้ชมก็ทางด้านทนายประมาณเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยนะคะเมื่อสักครู่ว่าวันนี้เนี่ยก็พาฟิล์มรัฐภูมิมาพบพนักงานสอบสวนในคดีพยายามกรรโชกทรัพย์ซึ่งจากการตรวจสอบทางข้อกฎหมายแล้วเนี่ยตนมองว่าไม่เข้าข่ายความผิดดังกล่าวเพราะวันนี้เนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหา2เรื่องด้วยกัน
ไม่ลอยมี
โดยเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องพยายามกรรโชกทรัพย์เรื่องที่2เป็นเรื่องของหมิ่นประมาทของคุณหนุ่มกรรชัยตนดูข้อความแล้วก็ยังไม่เห็นว่ามีข้อความใดเนี่ยเป็นการใส่ความคุณหนุ่มกรรชัยแต่อย่างใดนะคะโดยตนมองว่าทั้งสองคดีเนี่ยไม่เข้าข่ายความผิดนะคะคุณผู้ชม และสำหรับ ในข้อหาที่เป็นพยายาม